เร็ว
งอคะ
เอาเร็ว
หนึ่ง
เอาเร็ว
สองสามไป
ได้เท่าไหร่
6 เซน
6 เซน
โอ้
ทำไมฉัน10
ต่อไปออมสินเอาอย่าบังอย่าบัง
อย่าเอาขาสั้นไง
เอา
ไม่เท
ตอมเนี่ยบาง
ออมสินขวาทับซ้ายลูก
อย่าบัง
พี่แค่แบบ
คุณขอกับหน้ากับเรา
ได้ยัง ออมสินพร้อมไหมออมสินพร้อมเริ่ม พอ
สอง
ได้อยู่เดี๋ยวออมได้อยู่เดี๋ยว
เขาขา
มาอะตอม
ไอ้ยะ
พี่จะต้องประกาศไหม
โอ้ยแม็ก
ตอม
พร้อม
แค่นั้น
ขวาทับ
เธอรู้จักขวาทั้งซ้ายไหม
เริ่ม
อุ๊ย
แปด
แปด
หมวยอย่าบัง
เออพลอยแล้วอะ
ต่อไปพลอย
พอยเย่ขายาว
พลอยเหยียบเข่าค่ะ
รับรอง
อุ๊ยขอโทษเสีย
พลอยพร้อม
ไม่นะ
ขวาทับซ้าย
พร้อมพร้อม
มาพลอยเริ่ม
โอ้ย
เรียบร้อยพลอยเก่ง
เท่าผมเท่าผมเท่าผม
หมวยเล่
มาเย็บอะไรตรงนี้ดีนะ
ขายาว
หมวยเล่มา อันนี้ทดสอบอะไรคะงอตัวไปข้างหน้านะคะตอนนี้ทดสอบ
ทีเชอ ร์ เอาออกไป
ตบกระบาลโย
ไว้ ทำไงหมวยแสดงว่าไม่ฟังที่ฉันอธิบายเลยลูกขยับเข้ามา
โอ้ ย
ไม่มีซ่อง
ขยับเข้ามาอีก
ไม่ออกจุ
หมวยพร้อมขวาทับซ้าย
กูอยู่ตรงนี้บังหนึ่ง พออย่าบัง
หมวยพร้อมนะหมวยเริ่มเหยียดมางอมางอมางอมา
หัวเขาห่วย
โดน
เรียบร้อยเกม
ได้
ศูนย์ หนูนา
หอมยาบังด้วย
หนูนา
หอมยาบัง
ไหนคะดูหนูนาสิคะหนูนาเข้ามาอีกลูก
พี่เชื่อคะ หนูไม่เห็นพี่เชื่อก็หอมบัง
โอ้ย
ใช่กระชินได้
มา พร้อมนะคะ
หวานอีหอมบังโตที่เชื่อกูเลยบัง
พร้อมนะคะ หนึ่งสองไป
เอาเลยหนูนา
หนึ่งสองสามนาจบ5 เซน
โอ้ยเจ็บ
ข้าวหนูเลย
ใส ท่านหัวหน้าห้อง
หนูจะได้ไม่รู้
ท่านหัวหน้าห้องขยับเข้ามาอีกท่าน
น้ำแข็งใส
ท่านพร้อมไหมท่านพร้อมไหม
พร้อมแน่นอนจ้า
หนึ่ง สองไป
โอ้
โอ้หนึ่งสองสามไป
กินแล้ว
โอ้โห14 เซน
โอ้โห แกเป็นตัวเค้กกันก่อนนะ
หมวย
ดีน่า
อย่าบังไม่ล่ะ
หลังจากที่เธอลูกนั่งไม่ได้เลย ดีน่าพร้อม เริ่ม หนึ่ง
แก้ม
สองสามพ่อ
แปด
แปดดีน่า
โอ้เสีย
ข้าวหอมมาลูกมาคนสุดท้ายนะ
ข้าว
น่าได้เท่าไหร่
ลูก
เขาก็ได้แปด
ข้าวหอมขยับเข้ามาลูกส้นเท้าไม่ถึงเลยลูกข้าวหอม
ยกมันไปดำเลย
โอเค
ใช่
ขวาทับซ้ายลูกหนึ่ง
พี่เยอะที่สอง
สองสาม เกมเรียบร้อยได้เท่าไหร่3หรือ4 4 เซน
พี่ยังเก่ง
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บายบาย